สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ มาพบมาพ้อกับ Mon Channel เช่นเคยพี่น้อง ในลานไผ่พี่น้อง บ่แม่นในป่าไผ่เด้ บ่ดีในป่า <laughs> มื้อนี้มีแขกรับเชิญมาพี่น้อง พี่ใจนะคะ พี่สาวคนไทยนะคะ พนักงาน แล้วก็น้องโบรดี้
โอเค
อ้าว ขุดค่ะ
อ้าว ขุดแล้วตอนนี้ลองเด้อ
โอ้ดี จะได้กินไหมเนาะ โอ้ย
Let's see how her skills are.
Oh my God.
เสียออกจังซี่ โอ้ย เป็นตาได้กินบ่เด้
It's on my Buddha.
ฮะ
It's on my Buddha.
มาสับทางพี้ พี่ มาทางพี้ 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 สับ เออ
คนโคราชมาขุดหน่อไม้ กูจะได้กินไหมเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเนาะ
หนึ่ง สอง สาม เอาเร็วๆ โบดี้ นับสิ
นับสิโบดี้ เอานับลูก
Keep your hands away, Brody.
บักหลาอย่าเพิ่งจับลงเด้อ ปัจจัยสิจับ
Wait for the pop.
ไหวไหมเนี่ยพี่ใจ
ไหวสิ
No, Brody, keep your hand away.
Wait. Little bit more, baby.
แม่บอกอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้อีกนิดนึง
ลาก ลากมันเอาตรงนั้นแหละพี่ เออ
จะได้กินไหมเนาะ
งัดทางงัดติล่ะ งัดขึ้น
Knock, then knock.
งัด นั่นเด้พ่อ
อ้าว
เอาไหมครับ เอาขึ้น หักซ้ำ
โอ้ย First หน่อไม้วะล่ะ ป้าใจ
ขาวได้นี่พี่ใจ
เหนื่อยแล้ว โอ้ ไม่ได้กินหรอก
Now you got 100 more to do. You got 100 more to do now.
I know. Oh my God.
มาพากระเป๋าหลุยให้ข่อยนี่บ่เป็นตาได้กินแท้
โอ้ย เป๋าหลุยเว้ย
โอ้ย
Louis bag.
เย็บมาให้สัก 10 ใบดอกเนาะนี่
เย็บเองนั่นแหละพี่ มันน้อยลูกตัวนั้น
อันนี้เลยนี่
ว่ามีคน
This one.
ตัวนี้วะที่รัก มันน้อย Small honey.
Huh? I don't think so. Down low.
แม่นบอกเนาะ อ่ะ นี่เดี๋ยวอันหนึ่ง โอ้ย งาม
Oh, white one.
เสียดายมันมีจอบอันเดียวนะ
ยังว่ามีเสียมอันเดียว โอ้ย มีเสียมอันเดียวก็ปานเพิ่นจะขุดได้
เอ้า เห็นว่าก็ได้ ฉันก็ทำไปเรื่อยๆ ฉันก็คงจะได้อยู่หรอกวะ
อย่าดูถูกนะบอก เห็นบ่มันหน่อน้อยนะ เห็นบ่ small
อันหนึ่งหายใจไม่ทั่วท้อง
Small.
เห็นบ่น่ะ มันน้อย
Not bad.
พอแตดมาเนี่ย
เอ้า
เอาว่าซั่น แผนกเอา
เอา
อุ้ย หน่อนี่งาม
ไม่เอาถุงมือมาฝากเนาะ
เออ ถุงมือลืม ก็รู้ว่ามาขุดหน่อไม้เนาะ ก็ไม่เอามา โอ้ย เอาเด้อ บอดี้สิเป็นคนอันนี้บ่ลูก มีเสียมอันเดียว ลืมเอามีดมาด้วย เอ้า นี่อันหนึ่ง โอ้ย
Two. Another one hidden.
เอาไหมฮัม
There it is, buddy.
โอ้ย
Oh, nice white one.
ซ่อนพ่อแม่พี่น้องในขาวนั่น
Woo!
อวบกำลังอ่อน
เนี่ยหน่อแบบนี้อร่อยพี่ใจ ถ้าหน่อเป็นหน่อสูงๆแบบนั้นน่ะ มันไม่อร่อย มันเขียว มัน อือฮึ
I wonder what they do with this bamboo. They cut it out.
They're selling these lots.
เขาจะขายดิน
Talking about those.
Oh, they ground it. They use chopper. It's all in pieces.
You think we can use for sticky rice?
Yes.
เอาไป
อือฮึ เอาไปทำข้าวหลาม มีคนขอซื้อหนูอยู่ หนูไม่มีเวลา
ใช่ไหม
อือฮึ
เอาอยู่มาเอาไปเลย อ๋อ เขาบอกให้ตัด
There it is.
เขาไม่หวง โอ้ย มีเหลืออยู่ข้างล่าง เอาลุย
ลุย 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 ลุยวะ ลุย ลุยอย่างเดียว ลุย อันนั้นล่ะน่ะ หน่อนั่น
ไป โอ้ เขาเอาแล้วนี่ เห็นไหม โอ้ย ตาเนาะ
Somebody take.
ไม่หมานเลย พี่ พี่ มาพี่ มาพี่
หาว่าไป
พี่ พี่ โอ้ย อันนี้เนี่ย
Nice ones.
โอ้ย นี่แหละความลำบากที่มาเอาพี่ใจ
I know.
มันไม่ได้ง่ายๆนะ
No.
บางคนบอกว่าทำไมขุดลงไปเยอะ โห มีคนไทยด้วยค่ะ แล้วเว้าไทยมื้อนี้
ว้าว เว้าไทย เว้าไปโลด เข้าใจอยู่ เว้าได้ก็เข้าใจอยู่
ว่าอันเนาะค่ะพี่น้อง ว่าทำไมไม่หัก เพิ่นว่าไม่หัก ไม่เอานี่ มันต้องเอาเลิกๆเด้พี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเศษทับถมมา เว้าไทยอีกแล้ว
อ๋อ มันเป็นไร
มันเป็นเศษทับถมมาแล้วกะ เฮาก็ต้องขุดลงไป เพราะว่าเนื้อมันอยู่ข้างล่าง
ใช่ไหม
ใช่
มันเก่งนะเนี่ย มันรู้จักทำมาหากิน
คุณน่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเนาะ
อ้าว มีผัวไม่ให้ผัวเลี้ยง ต้องเลี้ยงผัว
เลี้ยงผัว แต่เขาเป็นคนหาเงินให้ใช้
ใช่
เราเป็นคนเลี้ยงเขา
อ่าฮะ แน่นอน
ก็ต้องสำนึกในบุญคุณผัว
นั่นเลย ผัวมันก็น่ารัก น่ารักเด้อ ทำถือจับเป็นตากล้องให้เมีย โอ้ย
There it is.
คุณน่ะ
อิจฉาขนาด เอาละเด้อ ฉันได้ไปกินละตะบ้าน
สวยงามอร่ามตา นะ What be careful walk เด้อลูกเด้อ มาพี่น้อง นี่ละใกล้ๆกันนี่เนาะขาว ป๊าด ที่โถ อีพ่ออีแม่ เลิกแค่ <laughs> โอ้โห แต่คนหลงมาอีก เอาหำ เออ เอา เดี๋ยวจะไปมันก็ยังดี
Mom, this one's white too.
เออ ไว้ นี่ ไว้ชูนี่ ไว้บอย
<laughs>
นี่เลย
Furlong boy.
โอ้ย ตัวนี้คนเหยียบเนาะ
Looks like one of those.
เอาอยู่บ่นี่ ขุดให้ป้าใจเอาไปกินด้วย ต้องเอาไปปอกเอง
ทำเป็นไหมเนาะ
โอ้ยเนาะ ขุดให้แล้วก็ยังทำเป็นไหมเนาะอยู่ว่าซั่น
ไปหัดทำกับบ้านไม่ได้นี่
โอ้ย
เด็กเสือไอ้เนี่ย
เอาไหมฮัม เอาไปให้ป้าใจลูก โอ้ย โซ่ท่านผู้ชมนะหั่น
<laughs> Yeah.
ใหญ่ว่าซั่นลูก หน่อใหญ่ๆ
Can you say หน่อใหญ่ๆ
โอ้ หน่ออีแม่ใหญ่ๆ หน่ออีแม่ใหญ่ๆ แม่นเด้นี่นะ น่ะ แม่นอีหลีน่ะ
Small one. Looks skinny.
อ๋อ มันจ่อย มันขาดสาร มาพี่น้อง เห็นอีกแล้ว หน่อขาวๆ เลย เอาเด้อ เอาเด้อ เอาไหมลูก
There it is, buddy.
Yeah, this one is easy.
Yeah, that one was easy, huh?
ให้ป้าใจลูกใส่ถุง ใส่ถุง วันนี้มีคนสะพายกระเป๋าหลุยให้แล้ว
Where's the one you go right here?
บ่ บ่
Didn't you clear that one?
No, no.
Oh, small.
มันขาดสาร
Mom, it's not gonna be small.
That's a good one.
It's small but good meat.
What about this one?
Skinny.
คนเหยียบมันลูกตัวน่ะ อ๋อ มันค่าใหม่ตัวนี้
I think it's not healthy.
เอาไหมลูก อุ้ย อุ้ย nice one.
Small.
Oh, yeah, that's a good one.
โอ้ย small ได้ลูก พอดีกินเลยน่ะน่ะ พอดีแซ่บลูก พอดีแซ่บ
Right here.
ใช่
Honey.
นี่ดิ
Oh.
นี่ดิ nice one ตัวนี้
Looks like it's gonna be white, Mommy.
Yeah, white. You can tell, huh?
Yeah.
เดี๋ยวอันหนึ่งสิ
There's all the hair on it.
อือฮึ
There's two, Mommy. One that was hidden.
Oh, I'm gonna bring the saw next time.
<laughs>
Saw.
เขาไม่หวงพี่ใจ อันนั้นก็เจอเจ้าของ
Get it while you can. Once these lots sell, none of this will be here anymore. You'll have buildings.
หมุนอุ้ยปุ้ยจักหน่อย
Yeah, there's five lots.
Be careful นะลูก They cut your hand too. เดี๋ยวมัน
เนี่ย อย่าบายลูกหลาน อย่าบาย
เห็นไหมนี่
ไม้ไผ่น่ะ
มันบาดมือป้า
น่ะ
ดูสิ ให้คุณนายมาเก็บหน่อไม้ ไผ่บาดมือ นี่ไง ได้ไหม
The other way.
นั่น
There it is.
โอ้ย nice one ฮันเด
That's the bottom one. อู้
เอ้า ทำไมมันครึ่งหนึ่ง เอา มีคนเอาไปแล้วข้างหนึ่ง
Huh.
ใส่เรา
Somebody cut in half already.
You probably did.
It might have been you.
Probably me, honey.
And then it grew again.
อ่าฮะ ฮะ
Huh.
I do you บอกฝาแฝด ฝาแฝด
ฝาแฝด ฝาแฝด
I watched the video this morning. I was like, "Oh, let me call Mon."
คุณน่ะ
<laughs> Well, I didn't call. I sent the messenger.
พามาหมดแหละ ใครเห็นในวิดีโอหวงทำไมเนาะ
Mommy, what about this one?
ปัญญามาขุดเอาออกมา
ครับผม มาพี่ มาพี่ลูก
Here's good ones.
หวงทำไม ไม่ใช่ดินตัวเองเนาะ
Kind of like twins.
อุ้ยสิ
Three.
สาม
Wow, that one big. Oh, I see that, honey.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮะ
I seen that.
เนี่ยวัดขนาดเนาะว่ามันใหญ่บ่
เสียวอยู่นั่นนี่
ใครเสียว หัวหนูอะนะเสียว
Four of them.
พี่เสียวท้อง
อ๋อเหรอ พี่ใจเหรอเสียว ว้าย
เสียวท้อง เสียวท้อง
จะขู่บ่ฮู้
That's nice tree.
เด้อพี่น้อง
Oh, yeah.
มันบ่ได้เว้าก็บ่ได้ฮู้
That one right there. With all the vines in it.
Oh my God.
Yeah. See the old vines? Look how big them vines are.
Yeah. That tree probably like what, over 100 years?
Oh, yeah.
อือฮะ
Probably 200 year old.
Whoa, look at that tree right there. That was older. That they
เอาแม่ลูกหล่ะ
Brody.
เอาแม่ลูก อุ้ย nice one ตัวนี้
Here we go.
Kind of good.
<laughs>
เอ้า
There you go, buddy.
เดี๋ยวปัจจัยขุดแต่
Again.
คือสิบ่ได้กินมื้อนี้
คือบ่ได้กิน มื้อหลังเอามา
เบิ่งแล้ว
ชวนมาน่ะ เอาเสียมมาให้ดา จะให้บอก
That's a fatty.
ให้ไปขุดเอาเอง อยากกินกี่หน่อ เอาไปขุดเอาเองมื้อนี้
That one's fat.
It's gonna be white. I can tell.
Two.
Yeah. Oh, it's two?
Twin too.
Oh, it's twins.
Yeah, that's what I said, Daddy. A twin was growing. This is good.
เอาไหมครับ เอาเลย น่ะ
ตอนนี้รู้แล้วเด้อ มาขุดนี่ไม่ใช่ง่ายๆเด้อ ฉันขุดอันนึงนี่ ฉันหายใจไม่ทั่วท้อง
It's twins.
ถ้าคนไม่แข็งแรงขุดไม่ได้นะ
ใครอยากไปขุดก็ไปขุดเอาเองเด้อ ฉันไม่ไปดอก ฉันจะซื้อเขากินดอก
หน่อไม้อันนี้มันหักไม่ได้
ใช่
มันถ้าเป็นแบบหน่อสูงๆแบบนั้นมันหักได้ แต่มันหน่อขึ้นแบบนั้นแล้วมันหักได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยหักไม่ได้ มันได้แต่ปลายมัน เพราะว่าเนื้อมันอยู่ข้างล่าง
ใช่ไหม
มีคนบอกว่า ก็คุณเล่นขุดลงไปลึกว่าซั่น มันบ่ได้ลึกดอกพี่น้อง เนื้อมันอยู่ลุ่ม หน่อไม้อันนี้นะ เอาไหมลูกหลา
ใครก็ช่างพูดไปแหละ ไม่มีอะไรทำ They don't nothing to say, that's why they come, why they saying that. Why you dig so deep?
Yeah.
Because meat under.
Yeah.
What about this one? อันนี้ล่ะเนี่ย
ใช่
ที่ไหน
Nice one.
อยากจะสกายให้ดอกแต่กลัวไอ้เนี่ยไผ่มันบาดมือ
Nice one.
มันต้อง
ไม่ต้องหรอก มันไม่มีถุงมือ
ใช่ ต้องมีถุงมือเพราะ
Mom, that's a nice one.
I wanna dig it, but
เคล็ดลับเด้อพี่น้อง ถ้าหน่อไม้มันงอไปทางใด สมมติมันนี่ ตัวนี้มันงอมาทางพี้เนาะ ให้สับลัดมันทางพี้เพิ่นว่า เพราะว่าฮากมันสิออกมาทางพี้ เคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่น FC เพิ่นบอกมาค่ะ
เออ เนาะ เอามาเรียนรู้เนาะ
ใช่
อือฮึ เนี่ยก็มาทำตามเขา
เดี๋ยวดู
มันก็ได้ผลเด้ นั่นเห็นไหมนั่น
ใช่แล้วเนาะ
นั่น โอ้ย เก่ง
เอาไหม ขนาด เอาไหมลูก
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ท่านเด้
There you go, buddy. You got it.
That's kind of hard for me to get out.
Oh, yeah.
ไป